หลังนี้ไม้บ้านหนองบาวกูมาใครไม้มันไม้ มันเลยนะครับ บ้านหนองบาวกูมาใครเลยนะนี่ เจ๊บอกผมเลยแล้วว่าฝ้าคู่มันนู่ไอ้มาทำไมฮะ มันครับตอนแรกว่าผมไม่ว่าง หมู่บ้านภรณ์ทวี ฝาคู คูลึกนะครับ เม็ดเลือความลึก ฝาคูพังแล้วครับโอ้